สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันชื่อรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเชลซี คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม The City Ground
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน Nottingham Forest ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้าน Nottingham Forest ของกุนซืออังเก้ปอสเตโกกลู ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากดักลาสลุย กับโอล่าไอนาสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งยังไม่หายดีทั้งคู่ ส่วนในรายของโอเล็กซันเดอร์ซินเชนโก น่าจะฟิตกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ทันเวลา คาดว่าปอสเตโกกลู เตรียมวางหมากโดยมีคริสวูดออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้มอร์แกนกิฟส์ไว้ รับจ็อบเพลย์เมเกอร์ปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเชลซีกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านเชลซีของกุนซือเอนโซมาเรสกายังคงไม่สามารถใช้งานเลียมดีแลบ โคพาลเมอร์ เลวีโควิล และเวสลีย์โฟฟาน่าเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่ามาเรสกาเตรียมจัดทัพ โดยมีชาวเปโดร ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย และใช้เปโดรเนโต เอนโซ เฟอร์นันเดส กับเอสเตวาล ผนึกกำลังกันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ Nottingham Forest จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย มัสเซล นิโกวิลเลียมส์ มูริโล นิโคลามิเลนโควิช โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก เอเลียตแอนเดอร์สัน อิบราฮิม ซองกาเร่ แดน เอนดอย มอร์แกน กิฟส์ไวท์ คัลลัม ฮัตสันโอดอย คริส วูด เชลซีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย โรเบิร์ต ซานเชส ริส เจมส์ เทรโว ชาโลบา เบอร์โน บาเดียชิล มาร์กุกูเรยา มอยเซส ไซเซโด มาโล กุสโต เปโดรเนโต เอนโซ เฟอร์นันเดส เอสเตวาล ชาเปโดร ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้าน Nottingham Forest ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย แปด ประตู ค่อนข้างเห็นตรงกับสื่อนอกหลายสำนักว่า ทีมเยือนเชลซีจะไม่พลาด สาม คะแนนกลับออกไป เพราะพวกเขากำลังมั่นใจจัด หลังคว้าชัย สาม ใน สี่ หนท้ายทุกรายการ แพ้ หนึ่ง และยิงรวม หก ประตู ซึ่งล่าสุดในลีกเพิ่มจะเปิดบ้านตบลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ก่อนเบรกโปรแกรมทีมชาติ แถมผลงานส่วนตัวในการช่วยชาติของนักเตะหลายคน ก็จัดว่าจำจรัสอีกด้วย ตัดภาพมาดูเจ้าบ้าน Nottingham Forest ที่ตอนนี้ยังไม่ออกจากป่าเลย หลังไร้ชัยรวด สิบหก ท้ายทุกเวที และปราชัยไปถึง หก ครั้งเลยทีเดียว เสมอ สาม แถมโดนยิงรวม สิบเก้า เม็ดเน้นๆ จากสภาพนี้บอกเลยว่า กุนซือใหม่อย่างอังเก้ปอสเตโกกรู ก็คงต้องใช้เวลาปรับตัวปรับจูนกับนักเตะใหม่อีกสักระยะ เปอร์เซ็นต์ที่ Nottingham Forest จะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า Nottingham Forest เปิดบ้านแพ้เชลซีไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันที่คู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเอฟเวอร์ตัน คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนซิตี้ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สี่ ประตู วันนี้ทางด้านแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลาไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากโอมามามุช รายานไอนูรี และอับดูโกดีคูซาน่าสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อก ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวยกเข่ง คาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมาก โดยมีฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาแลนด์ กับเจอเรมี่โดกู เป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ และใช้มาเทโอโควาซิต ปักหลักคุมจังหวะจากแดนกลางตามระเบียบ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเอเวอร์ตันกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ แปด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สาม ประตู เสีย หก ประตู วันนี้ทางด้านเอเวอร์ตันของกุนซือเดวิดมอยส์จะได้ตัวเคียแนนดิวส์เบอรี่ฮอลพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้ง แต่จะไม่สามารถใช้งานแจ็คกรีลิชกลางรุกตัวเทพที่ติดเงื่อนไขสัญญายืมตัว ส่วนในรายของเมอร์ลินโรสกับจาเรตแบรนด์เวดก่อนหน้าจะฟิตไม่พอลงช่วยทีมได้ทันเวลา คาดว่ามอยส์เตรียมจัดทัพ โดยมีเบโตออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้เคียนแนนดิวส์เบอรี่ฮอลรับจ็อบสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามสูตร สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แมนซิตี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย จาลุวิจิ ดอนนารูมา มาเทอุส นูเนส รูเบน ดิอาส ยอสโก กวาดิโอ นิโก โอเรรี แบร์นาโด ซินวา มาเทโอ โควาซิต ติยานี แรนเดอร์ส ฟิลโฟเดน เออร์ลิง ฮาแลนด์ เจเรมี่ โดกู เอเวอร์ตันจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย จอร์แดน พิกฟอร์ด เจค โอไบรอัน ไมเคิล คีน เจมส์ ทาคอฟสกี้ วิทาลี มิโคเลนโก อิลิซา กูเย เจมส์ กาเนอร์ อิลิมาน เอ็น ดี ไอ เอ เคียเนน ดิวส์เบอรี่ ฮอล ดไวท์ แม็กนี่ เบโต ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแมนซิตี้ ชนะ สาม นัด เสมอ สอง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู เสีย สาม ประตู ยังไงก็ต้องแมนซิตี้อยู่แล้ว เพราะพวกเขาค่อนข้างนอนมา ไม่ว่าจะเป็น สาม คะแนนหรือสกอร์ที่น่าจะทะลุทะลวงสบายๆ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเหล่าบรรดาขุมกำลังเกมรับแดนบน เริ่มจะกลับเข้าฝักเข้าฟอร์มกันหลายตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ เจเรมี่โดกู หรือติยานี่แรนเดอร์ส ทำให้การเดินหน้าล่าสกอร์เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากลำบากเหมือนก่อนหน้านี้ แถมทีมเยือนเอเวอร์ตันโดนตัดกำลังสำคัญอย่างแจ็คกรีลิชที่ห้ามลงพบต้นสังกัดแม่อีก ก็ยิ่งลดทอนความน่ากลัวลงไป สำหรับใครที่คิดว่าเดวิดมอยส์จะบุกมาซื้อเกมรับ หรือเอารถบัสมาจอด งานนี้แตกแน่ เพราะเจ้าบ้านมีความหลากหลายในการเข้าทำเรียกว่าตอนนี้อันตรายทั้งซ้ายและขวา และการเจาะเน้นๆจากตรงกลางก็ทำได้หมด เปอร์เซ็นต์ที่แมนซิตี้จะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่เอเวอร์ตันจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแมนซิตี้เปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไปด้วยประตู สาม ประตูต่อศูนย์ เรามาต่อกันที่คู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เซนอล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามคราเวนคอตเทจ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านฟูแล่ม ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ หก ประตู เสีย แปด ประตู วันนี้ทางด้านฟูแล่มภายใต้การทำทีมของกุนซือมาโกซินวา พวกเขาแพ้ในลีกมา สอง นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ มีรอเช็คความฟิตของราอูลคิเมเนส โรดิโกมิวนิส และเคนนี่เตเต้คนใดว่าพร้อมช่วยทีมได้หรือไม่ก่อนเกม ขณะที่ในรายของแอนโทนีโรบินสันกำลังเร่งความฟิต หวังได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางแฮร์รี่วิลสัน จอชคิง และอเล็กอีโวบี้คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างราอูลคิเมเนส ลงล่าสกอร์ในเกมนี้
วันนี้ทางด้านอาร์เซนอลจ่าฝูงของตารางภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตตาสภาพความพร้อมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานมาตินโอเดกาดกัปตันทีมที่ต้องพักไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน หลังจากได้รับบาดเจ็บอีกครั้งในเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมขณะที่ตัวเจ็บรายอื่นๆ ยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมด ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้บริการของบูกาโยซากา เอเบเรชี เอเซ และกาเบรียล มาติเนลลี่ คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างวิกเตอร์โยเคเรส ลงล่าตาข่ายตามเดิม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ฟูแล่มจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยเบิร์นเลโน เคนนี่เตเต้ โยอาคิมแอนเดอร์เซน แคลวินบัสซี่ ไรอันเซเซนยง ซาซาลูคิช ซานเดอร์เบอร์เก้ แฮร์รี่วิลสัน จอชคิง อเล็กซ์ อีโวบี ราอูล คิมิเนส อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดยดาบิด รายา เยเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากันเยส ริคาโด คาลาฟิโอรี มาติน ซูบิเมนดี ดีแคลน ไรซ์ บูกาโย ซากา เอเบเรชี เอเซ กาเบรียล มาติเนลลี่ วิกเตอร์ โยเคเรส ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านฟูแล่มชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูได้ทั้งหมด ห้า ประตูเสีย เก้า ประตู เจ้าถิ่นฟูแล่ม พวกเขามีผลงานไม่ค่อยดีเพราะแพ้ในลีกมา สอง นัดติดต่อกัน ส่งผลถึงความมั่นใจอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เกมนี้เจอกับทีมจากกรุงลอนดอนด้วยกันเชื่อว่าพวกเขาจะสู้ยิบตาแน่นอน โดยฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอล พวกเขาเป็นจ่าฝูงของตารางและกำลังโชว์ฟอร์มได้ดี แม้เกมรุกจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่เกมรับที่เหนียวแน่นก็ช่วยให้พวกเขาคว้าผลการแข่งขันที่ดีเอาไว้ได้ เกมวันนี้มองว่าอาร์เซนอลทรงบอลแข็งแกร่งมากกว่า เกมรุกโดยเฉพาะปีกทั้งสองฝั่งของพวกเขานั้น ก็อันตรายมากๆ บวกกับแนวรับของฟูแล่มก็ไม่ได้เหนียวแน่นสักเท่าไหร่ ทำให้เชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะบุกมาไล่บี้เอาชนะไปได้อย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่ฟูแล่มจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าฟูแล่มเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สาม
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ